ระวังข้างหน้านะพี่ข้างหน้าไม่มีซ้ายระวังพี่
พี่เอาลูกสลักสีเขียวมารอบนี้
มี
ไอ้เกมกราบฟอลลี่เบะขวามือครับ
scav เห็น scav เห็นคนถ้าเสียงเนี้ยแสดงมีคนเกิดตรงฝั่งข้างหน้าสุดนู่น
ไม่แต่แผ่นเนี้ยเหมือน scav มันร้องมั่วซั่วอยู่แล้วนะ
ใช่เหรอพี่
ล่วง
สวยพี่
ไปล่วงครับ
คือ scav ครับผม
scav
มันร้องมั่วซั่วมากนะแผ่นเนี้ยที่พี่สังเกตอะ
ปกติมันจะมีเสียงเรียก
ไม่รู้ว่าแผ่นที่แล้วเป็นแบบนี้ไหม
คนเสียงเรียกไม่นะพี่ patch ที่แล้วก็แบบว่าแบบเวลาเจอคนก็จะเสียงหนึ่งเวลานี่ก็จะเสียงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
แต่พี่พี่ไปไหนกันแล้วครับ
นี่ครับรูนี้ครับผม รูนี้ครับ
ใต้ดินเหรอครับ
เฮ้ย
รูนี้
ไอ้เหี้ย พี เอ็ม ซี เกิดมาแล้วยืนนิ่งพี่
แตกไปแล้วเหรอครับ
แล้ว ตายพี่ ถ้าผมยิงผมตอนแรกผมนึกว่าบั๊กแม่งยิงไม่โดน
ชิบหายผมหลงครับไม่เจอใครเลยอยู่ใต้ดินเลย
ไม่ใช่
วิ่งขึ้นมาเดี๋ยวก็เจอครับ โอ้มันยิงกันแล้วมันยิงกันแล้ว
โหแม่งเอาไอ้นี่มาด้วยสัตว์คอมแท็บสวย เฮ้ยตอนแรกผมนึกว่าผมยิงไม่โดนเลย
วิ่งตามทางมานี่ครับ ได้ยินเสียงผมหรือเปล่า
โอ้ผมอยู่ผมอยู่ตรงเต็นท์พยาบาลนะพี่
นี่ครับใช่แล้วล่ะ
โอเค พี่รู้ได้ไงผมอยู่เนี่ย
ผมอยู่ตรง
เพราะว่าผมเซียนแบบนี้โคตรๆนะสิ
ผมอยู่ผมอยู่เฮ้ยพี่ตรงไหนอะ
แตกแตกหนึ่งแตกหนึ่ง
มันอยู่ตรงไหนอะพี่
เออมันอยู่ตรงข้างหน้าเต็นท์พยาบาลเลย
เป็นพยาบาล
ผมไม่เห็นแม่งฮะ
แต่ว่ามันอยู่ข้างหลังไอ้กองสีขาวๆน่ะ เอาล่ะเท่ากับว่าพี
ไม่เห็นเลยพี่
เอ็ม ซี ตายไปสองแล้วเหลือแค่ตัวเดียว
ผมเข้าไปอยู่ในเต็นท์นะพี่ผมอยู่ในเต็นท์นะ
ได้ได้ได้นี่พี่พี่วิ่งเข้ามาหน้าเต็นท์อยู่หน้าเต็นท์ตอนนี้
โอเคพี่เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นพี่แล้ว
ผมอยู่ขวาพี่นะ
ผมอยู่ในเต็นท์
เอาล่ะซา
หัวแววแวว
ผมอยู่ในเต็นท์
เราเปลี่ยน
แล้วเกือบหมดแล้วลงข้างล่างแล้วพี่
อ่า
ผมลงผมลงข้างล่างนะพี่
ได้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 
มีมีคนอยู่ข้างล่างปะ
ไม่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 มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
มีคนอยู่ข้างล่างพี่
อ่าพี่พี่ตามมา กับจ่าฟุกตามมาละ กำลังดูอยู่
อยู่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 นั่นนะพี่อยู่อยู่ข้างหน้านั่นนะอยู่อยู่ในรูนั่นนะรูซ้ายอะพี่
อ่าโอเค ได้ได้เดี๋ยวพี่ลองเชิงเออไปดู ยังไม่เห็นใคร
น่าจะวิ่งไป
เติมกระสุนแป๊บ
ยิงแล้วต้องเปลี่ยนจุด สินะครับ
ใช่ shotgun ยิงแล้วต้องวิ่งพี่ยิงแล้ววิ่งแล้วก็ยิงแบบมัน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 กระสุนมันกระจายอยู่แล้วพี่ไม่ต้องใช้ accuracy มากแค่โดนหน้าสักนัดนึงมันก็ร่วง อุ้ยนั่นไงเสียงแม่งไปฝั่งนู้น ผมไปวิ่งเช็คนะพี่
ได้เลย
อาจจะดูหยอแย่หน่อยผมมาเรียนนะครับต้องตกใจ
เราอยู่อยู่ข้างล่างปะ
ยังอยู่ข้างล่างครับพี่กำลังวิ่งขึ้นไปครับกำลังวิ่งไปในเต็นท์ครับ เฮ้ย
ไม่เจอใครเลยข้างหน้า
เสียงแม่งแบบ
ยังไม่เจอยังไม่เจอ
แยกข้างบนกับไอ้นี่ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ มันก็ออฟฟิศแล้วกันนะพี่นะ
ใช่แล้วล่ะ
สภาพเป็นไงพี่ตัวนี้
มี เอส เค เอส ผมดูดมาแล้ว
โอ้ยเฮียพี่ปุ๊กทำผมตกใจหรอชุดแม่งเหมือน scav ยิ่งกว่า scav อีก
ไปเข้าออฟฟิศกันเถอะ แต่ระวังด้วยนะ
ผมเข้า
มีอีกตัว
ผมเข้าห้องเล็กครับพี่
อีกตัวอาจจะโดนในตัวที่พี่ฆ่ายิงตายไปนะ แต่ก็ไม่แน่
ยากอยู่พี่ เอ๊ะ
อืม
ตอนนี้ใครอยู่ไหนบ้างครับ
ผมอยู่บนหัว ซ้ายมือ
โอเครับทราบ
พี่พี่เข้ารูตามไนท์มาไนท์เข้ารูมาใช่ปะ
ผมเข้าไอ้ตรงไอ้เนี่ยพี่ โอ้ยเจ๊พี่พี่ ผมเข้าไอ้ห้องศพอะพี่ห้องศพห้องเล็กอะ
อ๋อ พี่อยู่ในรูข้างล่าง พี่อยู่ในรูข้างล่าง
โอ้ย
ผมอยู่บนหัวห้องศพ
เอาล่ะซาร่าเปลี่ยน
รับทราบ คอนแทคว่ะ โอ้ยโอเค เจ็ดเจ็ด เก้าเก้า
ไม่ scav มันน้อยจัง
มันไม่เกิดพี่บางทีก็จะเกิดพร้อมกันทีเดียวแบบเออประมาณนั้น
มันจะเกิดเป็น wave wave อะ ตอน
ครับแปะ
ผมวิ่งไปเช็คออฟฟิศเลยได้ป่ะพี่
สิบนาทีเดี๋ยวมันจะเริ่มมา ได้ได้ พี่กำลังจะขึ้นไปออฟฟิศเหมือนกัน
ได้พี่
โอเค
นะพี่ขึ้นกระไดอันนี้มาแล้วกระไดเหล็กเนี่ย โอเค
รับทราบพี่ ขึ้นชั้นสองออฟฟิศครับ
เป็นระบบมากเหลือเชื่อ
ตามไหนมาละ เดี๋ยวพี่เช็คห้องน้ำแล้วกันนะ
ผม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  อยู่ชั้นสาม
วันนี้เปิดออฟฟิศ ออฟฟิศโล่งครับ
ห้องน้ำเคลียร์ ถ้าอย่างนี้ก็รอยิง scav เก็บ อี เอ็กซ์ พี อย่างเดียวละ
รับทราบโหข้างในมีอยู่เก้าร้อยรูเบิลเซฟ
เดี๋ยวมาดูดูข้างล่างแป๊บนึง
ทุเรศมาก ซ้ายมี scav
นี่มันสนามฝึกใช่ไหมครับเนี่ย
โคตรมันอ่ะพี่เนี่ยบอกเลย
เออพี่เพิ่งเคยเล่นเลย
คาร์ลี่แม่งตื่นเต้นตลอดเวลา
ที่ลองไปวิ่งล่า scav แป๊บ
เหี้ยรีวอลเวอร์อันใหม่แม่งดูโคตรทุเรศเลยว่ะพี่พี่เห็นว่าไอ้รีวอลเวอร์ที่มันสั้นจูเลยอะ
พี่ยิง ใครวิ่งอ่ะนี่ใครวิ่งอ่ะ
ผมผมวิ่งชั้นสาม
พี่ปุ๊กพี่
ที่อยู่ชั้นสองใช่ไหมครับ
อันนี้พี่อยู่ตรงหอคอยแล้ว
อ๋อคอยนี่ห้องไอ
ไอ้ตรงที่เป็นพื้นไม้อ่ะ
ห้องเชื่อมเหล็กกับพี่ อ๋อโอเคพี่ห้องเล็ก
แล้วก็มีบันไดเข้าไปทาง สะพานด้านบนอ่ะ
ลงไปชั้นสองครับ
จากฟุกอยู่ตรงไหนอ่ะ
อ่าอยู่ทางเชื่อมชั้นสามครับ
อ่าทางเชื่อมใช่ไหมอ่าผมผมอยู่ตรงนั้นแหละ ข้างล่างผมอยู่ข้างล่าง
ชั้นล่างสุดแล้วพี่
ใช่ใช่
โอเคผมอยู่ชั้นหนึ่งแล้วพี่ผมอยู่ชั้นหนึ่งฝั่งเกตสามพี่ฝั่งทางออก
ไม่ได้ยินเสียง scav
พี่กำลังไปไล่ยิง scav โอเคจากฟุกยิงตายไปใช่ไหม
ใช่ใช่ตายไปแล้วครับพี่
ผมเห็นอยู่
ผมอยู่ห้องห้องกลางตึกออฟฟิศนะพี่ชั้นหนึ่งเลย
มาอีกครับพี่มาอีก
โอเค
ห้องที่เป็นออฟฟิศใหม่อะ
พี่ขึ้นมาละ พี่อยู่ข้างหลังฟุกนะ
โอเครับทราบ
ผมอยู่ในห้องออฟฟิศชั้นหนึ่งอะพี่
อ่า
ลองลองลูกสลักอยู่
โอ้เอาสลักมาซะด้วยพี่ สลักต้องแม่นหน่อยนะพี่ถ้าอย่างนั้นยืนยิงได้ไม่ต้องวิ่งยิงก็ได้พี่ <laughs>
อยู่ไหนวะ
คุยอะคุยอยู่กัน
ตะโกนไปเรื่อยเลยครับ
เอออยู่ อยู่ฝั่งนู้นชัวร์เลย
อ๋อเจอ พี เอ็ม ซี คนหนึ่งอยู่ตรงนี้แล้วครับจบแล้ว
ตายไปแล้วเหรอ
เดี๋ยวนะโอเคครับใช่ใช่
ตัวสวยแล้ว
นี่นี่ข้างบนเนี่ยพี่
โอ้ยโอ้ยโอ้ยผมโดนยิงก็นึงนะ อ๋อ โอ้แม่งยิงอย่างไกลแถมเข้าหน้า
โอ้ เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่เข้าหน้าเข้าหัวเข้าสะโพกโอ้เข้ามั่วซั่วหมดแล้วตอนนี้
มีปืนคู่วะโอเคปืนที่มันพังแล้วนี่หว่า
อ๋อผมลงมาชั้นหนึ่ง tower
ผมผ่าตัดอยู่ตรงทางเชื่อมนะ
โอ้โห กระดูกหักสองข้างครับ
<laughs> แต่ละคนร้องโอดโอยสภาพเหมือนหมา ผมขอฮิวสักครู่
ตายไปตัว
ตอนนี้อยู่ตรงไหนกันอะ
อ๋อผมอยู่ทาง
ก็อยู่ที่ศพ
ทางออก scav ข้างล่างอะพี่ที่เป็นทางเชื่อมอะ
อ๋อ
แต่ พี เอ็ม ซี เหมือนจะครบแล้วพี่แค่เพเท่านั้น
จากฟุกอยู่ตรง tower ใช่ไหมฮะตรงหอคอย
อ่าใต้ศพครับพี่ tower ใต้ศพ
อยู่ไหนวะเสียงมันอยู่แถวนี้
โอ้กันแหละ
เปิดตัวมันอยู่
ล่วง
พี่พี่ผมผมอยู่ฝั่งนี้นะพี่ผมอยู่ฝั่งเกิดแบบว่า เอ่อจะเรียกว่าตรงไหนดีวะ
เกรดศูนย์เหรอตรงนั้นอะใช่ปะ
ใช่ใช่เกตศูนย์พี่
โอเค
โอเคมีอีกตัวหนึ่ง
พี่กำลังลงไปข้างล่างนะ
ทราบพี่ใช่ หุ้ยเฮียเอ้ยแขนไอ้สัตว์แม่ง
นี่ผมนี่ผม
ผมผม โอเคครับ เรียกไว้ก่อนเดี๋ยว
M เอ็ม พี หนึ่งสามสามอีกอันก็ยังไม่เจอเลย อ๋อมาหา เอ้ยว่าตอน
อุ้ย
วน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 นะสู้กัน
โอ้ยากวาดลวดลาย
ผมแล้ววิ่งตามไป
มันเป็นเอกลักษณ์
ตอนนี้ scav play น่าจะเริ่มมาแล้วระวังด้วยนะครับ พวกนี้มันจะกระหายเราเป็นพิเศษ
รับทราบแล้วครับ โอ้ยลายฟุตองแต่ไม่ใช่อามิยาลายฟุตองอุ้ยกูจะ อี เอ็ม ซี สวยน่าจะมีละ
ผมกำลังเออ ผมอยู่ในเต็นท์พยาบาลนะพี่
เอาล่ะพี่อยู่ รูด้านหน้าเต็นท์พยาบาลลงมา
ห้องศพป่ะพี่พี่อยู่แถวห้องศพป่ะใช่ป่ะ
ใช่ใช่แต่ว่าอยู่ใต้ดิน
พี่เพิ่งฆ่า scav ไปหนึ่งป่ะ
ใช่ครับ
โอเคงั้นตัวที่ตะโกนนั่นแหละถูกต้อง
What
ไอ้ลูกซอง quest ชื่ออะไรนะครับพี่
เอ็ม พี หนึ่งสามสาม
เอ็ม พี หนึ่งสามผมกำลังวิ่งไปห้องศพนะพี่
อืม
วิ่งอยู่ครับ
ผมเปลี่ยนมาเป็นกระเป๋าม่วงแล้วนะครับอาจจะดูเทอะทะหน่อย
มาเจอกันตรงเต็นท์พยาบาลก็ได้ครับ
กำลังวิ่งไปห้องพยาบาลครับ ผมเข้าห้องศพ มากินแครกเกอร์แสนอร่อย โลภสัตว์ ไม่เหี้ยเลย พี่ไปเปลี่ยนปืนก่อนดิ
อยู่ข้างเต็นท์พยาบาล
ปืนเหี้ยนี่มันพังแล้วนี่หว่าวะ Durability ร้อยหนึ่งอ๋อมีกระสุนเฉย
มีใครวิ่งครับเนี่ย
ผมผมครับผม
อ๋อ กระสุน
อือหือ
เจ้า Green Chaser โอเค
กระเป๋านี่มัน
โอ้ยญาติดอมดม
ผมกำลังไปข้างหน้าพี่ พี่อยู่ตรงไหนกันนะพี่ว้า
อยู่ด้านล่างอ่ะด้านล่างเต็นท์พยาบาลอ่ะ
รับทราบครับ โอ้โห
<laughs> ไม่ต้องตกใจ
โอ้โห
ครับ
ก็ต้องบอกเลยว่า
ใครกำลังค้นอยู่อ่ะผมขอหลีกนะครับ
ก็เอาเลยครับผมีอยากหยิบระเบิดเฉยๆแต่ว่าพี่ดึงไปแล้วอะ
น่าเกล ยดมาก
อ๋อมันคือระเบิดของผมนะผมจะเปลี่ยนหลีกผมเลยเอาระเบิดใส่เข้าไป
รับทราบ
ผมอยู่ข้างล่างนะพี่มาเปิดกล่องก่อน
ซาลาเปลี่ยน
เฮ้ย เฮียมันชอบตกใจเสียง
ผมเองครับผมเดินไป
โอ้เทอร์ไม้เฮียของดีเลย อุ้ย
ผมกำลังวิ่งหา scav อยู่ มาถึงจุดเกิดจุดเดิมที่เราเกิด
ปืน นัดกระสุนทิ้งไปแล้วกัน A แบตกับ B แบตดีกว่า อ่ามีด
ไม่มีใครเลยตรงนี้
เป็นแลนก็ราคาไม่แพงเท่าไหร่
พักเหนื่อยก่อนแล้วกันนะ
ทางซับซ้อนดีนะครับข้างล่างเนี่ย
Requesting some ordnance!
ผมนั่งดูอยู่นะ <laughs>
พ่อบอกว่าทูเรศดีครับผมอ่าน่าเกลียดดีมาก
พี่ได้สัญญาณสีเขียวมา พี่จำได้ว่าสัญญาณสีแต่ละสีมันเหมือนว่ามีหน้าที่ต่างกันอะแต่มีอยู่อันนึงเอาไว้เรียก airdrop ด้วย
ๆผมไม่ผมไม่ทราบเลยพี่เอาจริงเหรอพี่เฮียโคตรเท่เลยผมก็ได้ flare แดงมาแต่ไม่รอดเลยตาที่เราไปตายกันอะไอ้ที่มันมีตัวยิงหัวเราได้ flare แดงไม่รู้ไปทำอะไร
นี่ใครวิ่งอะ
อ๋อผมอยู่กับพี่ฟุกอยู่ตรงที่เราเกิดอะพี่
อ่า นี่นี่นี่ตัวนี้พี่
อ๋อ
โอเคครับอีกหกนาทีเราจะออกเลยไหม
อุ้ย
ไม่น่ามีอะไรแล้วมั้งพี่กว่าจะเกิดอีกสักพักเลยอะสักพักใหญ่ๆนะผมว่า
อืม
เอ็ม สามสอง หูฟังนี่ดีจัง
เสียงดังหน่อยแต่ว่าจริงๆคุณภาพมันไม่ได้ดีนะพี่แล้วก็ทำให้ใส่หมวกไม่ได้ด้วยพี่เป็นสามสอง
เอ็มสามสอง ใช่ไหมครับ
ใช่พี่
อ๋อโอเค แต่เมื่อกี้ตอนพี่ไม่ใส่ เอ็ม สามสอง ไม่ได้ยินเหี้ยเลยแต่พอใส่แล้วแบบเออได้ยิน
เกมเกมเกมที่หูฟังสำคัญจัดเลยพี่หมวกสำคัญน้อยกว่าหูฟังอีก
อ๋อ มันเรียก airdrop ได้ทุกอันเหรอ
โอ้ถึงว่าทำไม AirDrop มันมีบ่อยจังเลย
อ๋อแสดงว่า AirDrop ทุกครั้งที่ตกมามันตกในจุดที่ พี เอ็ม ซี เรียกเหรอ
flare เรียกโอ้เฮีย
อาจจะอาจจะมีสุ่มจากเกมด้วยเหรอมั้ง แล้วก็มีเรียกด้วย
I see
ได้มาแล้วแบบนี้เราจะไปเรียกในป่าไหมครับ
น่าสนใจมากโอ้แบมโดนยิงที่แขนขวาก็เลยตายยากทีถ้าปะ
สีแดงอาวุธสีเขียวยา สีฟ้าอาหาร โอ้ผมได้สีเขียวมา
ได้ headshot ตัวนึง สีเขียวอาหารเหรอพี่
สีเขียวยา สีฟ้าอาหาร
โอ้ สีเขียวยาเย็ดเคเอาว่ะเขาก็จะมีซาลิว่าดิพี่ถ้างั้นอะ
นั่นน่ะสินะ
แต่ก็ต้องแลกกับการที่นักรบก็จะมารวมตัวกัน
เอาล่ะ ไม่แล้วมาถึงมันมันโยนได้เลยป่ะ แบบเริ่ม raid มาโยนได้เลยป่ะ
อ๋อทอสมีอันเดียวด้วยว่ะเฮียผมเอามาทำไมก่อนกูยังช่องสัตว์เลยหรือว่าส่งทอสไปแล้ว
ผมอยากรู้ว่าเงื่อนไขการทำงานมันคืออะไร
ไปแล้ว
เริ่ม raid มาเราโยนเลย แล้วมันมาเลยหรือว่ามันยังไม่มา มันต้องรอเวลา เดี๋ยวมันค่อยมา
น่าจะรอป่ะพี่แป๊บหนึ่งป่ะ
อืม